เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global m i a โฟ เอ สาม Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
เอาละสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Dekaron G นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการรี ไอ ดี นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปลืองอีเมลนะครับผมเพราะว่าเรามีแค่อีเมลเดียวเนี่ยเราก็สามารถรีในส่วนของตัวเกมนี้เรื่อยๆนะครับ วิธีรีเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วเนาะแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวเกมนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันก็จะมีหลายเซิร์ฟเนาะผมแนะนำว่าให้เราเข้ามาที่ในส่วนของเซิร์ฟที่เป็นเอเชียนะเอเชียนะครับเนี่ยผมจะอยู่ที่เอเชีย หนึ่งขีดสี่ นะส่วนตัวผมนะครับ ก็เลือกมาในส่วนของเอเชีย หนึ่งขีดสี่ แล้วกัน ผมจะมาทำการรี ไอ ดี ของ Gmail นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปเลยนะครับอ่าเสร็จปุ๊บนะ แล้วมันก็จะพาเราเข้าไปในส่วนของหน้าเลือกตัวละครปกติเนาะแล้วก็ทำการสร้างแล้วก็เลือกตัวละครได้เลยนะครับว่าเราจะทำการเลือกสายไหนอะไรยังไงนะครับ ผมจะเอาเป็นเอ่อคาถาแล้วกันนะครับเนี่ยแล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับอ่าโอเค เลือกเสร็จปุ๊บสร้างเลยครับเอามาตั้งชื่อตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมตั้งก่อน โอเค จัดไปเลยครับ สร้างตัวละครเข้าไปแล้วก็กดเริ่มเกมได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็น ไอ ดี ที่ผมยังไม่ได้ทำการแบบว่าสร้างตัวละครมาก่อนนะครับ มาดูก่อนว่าเราสร้างตัวละครเข้าไปแล้วเราจะรียังไงนะครับ เนี่ยพอเข้ามาใช่ปะการที่เราจะหาพวกตัวละครระดับแดงหรือว่าสัตว์แดงได้นะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งแล้วก็หาได้เลยนะครับ เนี่ยเข้ามาเสร็จปุ๊บนะ ให้เรามาทำการกดดูโฆษณานะครับ เนี่ยมันจะมีโฆษณาตรงนี้เนาะกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ โฆษณาเนี่ยมันจะมีให้เรากดมารับ buff นู่นนี่นั่นได้นะครับทำให้ตัวละครเราเนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับ เนี่ยการที่เราจะมาเปิดหาสุ่มหาพวกตัวละครที่เป็น Trans Up นะครับ หรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็มาดูโฆษณาตรงนี้เห็นปะมันจะแจกนะครับ อย่างละหนึ่งนะครับ แล้วก็กดดูไป เดี๋ยวผมขออนุญาตดูโฆษณาก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดไปเลยละกันโอเค ตอนนี้ก็ทำการดูโฆษณาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ย พอเราดูโฆษณาเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดออกจากตรงนี้เนาะ เสร็จปุ๊บนะครับ กดเข้ามาที่ตรงนี้ครับ กล่องของขวัญนะครับ ผมมาทำการกดรับรางวัลก่อนเลย กดรับไปนะครับ ทั้งสองอันเนาะ มาที่กิจกรรม เอ่อ เนี่ยครับ ไกด์ quest นะครับ แล้วก็กิจกรรมเช็คชื่อรายเดือนนะครับ กดไปกดรับเลยนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้เรามาทำการกดเปิดกระเป๋านะครับ กดเปิดตรงนี้นะ นี่ครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาทำการกดเปิดอันนี้นะครับ กล่องนี้เนี่ยมันจะทำการสุ่มนะครับว่าเราจะได้พวกไอเทมอื่นๆหรือไม่ หรือว่าจะได้เป็นเอ่อทรานอัพก็ได้ หรือจะได้เป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ มันจะมีใบสุ่มที่มันสุ่มมาให้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความโชคดีของเราว่าเราจะได้อะไร เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูแล้วกันนะ มากดไปปุ๊บ โอเคครับ นี่ผมได้ใบสุ่มทรานอัพมาเพิ่มหนึ่งใบนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการแบบว่าเพิ่มเงินเนาะนะตอนนี้เรามีเงินอยู่แค่ หนึ่งหมื่น ใช่ปะเรากดปุ๊บนะครับเนี่ยมันจะสุ่มเงินมาให้เราเนี่ยครับมีเงิน สามแสนละนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับตัวละครใหม่ มันจะมีในส่วนของตรงนี้ครับซองจดหมายมาแจกของเราด้วยเห็นไหมตรงเนี้ยเราก็สามารถมากดรับได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะแจกเงินมาให้ด้วยนะครับ สามร้อย เค เนาะประมาณนี้เนี่ยกดรับได้นะ แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับการรีนะ จริงๆเราไม่ต้องกดรับก็ได้นะครับ เออประมาณนี้อ่าโอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ให้เรากดเปิดกระเป๋ามาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็มาทำการกดดูเลยว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะครับ ขึ้นอยู่กับความโชคดีของเรานะครับ และหลายคนเนี่ยก็จะทำการสุ่มแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะได้ตัวแดงมานะครับ เนี่ยสังเกตป่ะ เนี่ยพวกนี้ครับ ห้าสอง เนี่ยชื่อคล้ายๆกันเนี่ยพวกนี้ก็เหมือนกันครับ เขามารีหาตัวละคร บางคนก็เอาไปขายนะครับ เอา ไอ ดี ไปขายมาเอ่อให้คนที่อยากได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่านะตรงนี้ตัวพวก ไอ ดี ที่เป็นสัตว์แดงหรือว่าตัวละครแดงเนี่ยมันจะกี่บาทแล้วนะเอาโอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากสัตว์ก่อนละกัน จัดไปปุ๊บ นี่ฮะ อันนี้น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย สีเขียวเฉยๆนะครับ ผมมาต่อมาครับอันนี้ โอเค โอ้ สีขาวว่ะ อ่าอีกรอบนึงครับ จัดไป โอ้โห สีขาวทั้งสองรอบนะครับ ก็คือพอเราสุ่มไม่ได้ตามที่เราต้องการใช่ปะเราก็สามารถรีไปเลยนะครับ โดยการใช้อีเมลอันนี้แหละนะครับ การรีเนี่ยมันรียังไงเนาะ ให้เรากดเข้ามาที่ขีดสามขีดนะ ก็คืออันนี้ครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มาที่ตรงตั้งค่านะครับ อ่ะ พอเข้ามาที่ตรงตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตรงข้อมูลนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีให้เรามาทำการกดตรงนี้ครับ เนี่ยถอนตัวจากการเป็นสมาชิกนะครับ ผมกดติ๊กเข้าไปเลยนี่ฮะ การถอนตัวจากการเป็นสมาชิกเนี่ยนะครับ ก็คือคล้ายๆกับเป็นการลบตัวละครออกไปนะครับ เนี่ยเขาจะบอกเตือนไว้ด้วยว่าบัญชี WeMix Wallet ที่เชื่อมโยงจะไม่สามารถเชื่อมโยงกับบัญชีอื่นได้อีกครั้งนะครับ หลังถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกนะฮะ อันนี้คือเรายังไม่ได้เชื่อมเนาะ เรายังไม่ได้ใช้ WeMix เชื่อมก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ให้เรากดติ๊กถูกไป แล้วก็ถูกอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วให้เราเข้ามาพิมพ์คำว่าถอนตัวจากการเป็นสมาชิกนะครับ อ่ะ กดไปเลยครับ พิมพ์ ถอน ตัวจากการเป็นสมาชิก อ่ะ โอเค เสร็จปุ๊บนะครับ ก็กดตกลงนะฮะ มันจะทำการรี ไอ ดี ให้เราเลยนะครับ เนี่ยฮะ กดไปปุ๊บ เนี่ย มันก็จะกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ และทีเนี้ย เอ่อ อีเมลของเราที่เราทำการสมัครไปเนี่ย มันก็จะใช้ได้ใหม่นะครับ เนี่ย อ่ะ ผมกดเข้าอีเมลก่อนนะครับผม อ่าผมใช้อีเมลตรงนี้นะก็จัดไปครับตัวที่สองปุ๊บกดเข้าไปเลยอ่าเมื่อกี้ผมสร้างตัวละครไปแล้วนะอีเมลนี้นะครับแต่ว่าพอลบไปแล้วเนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับแล้วเราก็เข้ามาทำการเลือก South East เหมือนเดิมครับอ่าโอเคกดตกลงไปนะฮะแล้วก็มาทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งขีดสี่ เนาะบางที หนึ่งขีดสี่ เนี่ยมันก็จะเต็มนะนะครับผมโอเคจัดไปครับเนี่ยแล้วก็มาเลือกกดเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ทำการเอ่อไปสุ่มหาตัวละครใหม่อีกครั้งหนึ่งจนกว่าเราจะได้ตัวละครที่มันโอเคนะครับเนี่ยผมก็ตั้งใหม่เหมือนเดิมครับผมนี่ฮะตั้งชื่อเหมือนเดิมครับอ่าต้นซาซา อ่าผมก็ตั้งแบบนี้โอเคกดตกลงเนี่ยครับแล้วก็กดเริ่มเกมชื่อต้องบอกก่อนนะครับว่าจะต้องเป็นชื่อที่เรายังไม่ได้ตั้งมาก่อนนะนะครับถ้าเกิดชื่อที่เราตั้งมาก่อนเนี่ยมันจะซ้ำกันนะครับผมเนี่ยฮะเข้ามาใหม่แล้วเห็นปะสร้างตัวใหม่แล้วก็ดูโฆษณาใหม่นะครับผมทำทุกอย่างใหม่เหมือนเดิมตามที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับแค่นั้นเลยนะเนี่ยสังเกตไหมพวกเนี้ยคือพวกที่เข้ามารี ไอ ดี ทุกคนนะครับเนี่ยอย่างนี้ฮะชื่อเขาจะตั้งตั้งแบบนี้เห็นปะเอออันนี้คือคนที่มันรี ไอ ดี เหมือนกับเรารีนี่แหละนะครับเขาเล่นหลายจออะไรประมาณนั้นนะครับผมส่วนใครที่อยากจะรู้ว่ามันเล่นหลายจอแบบไหนยังไงนะครับถ้าเกิดว่ามีคนสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการรี ไอ ดี ประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์เนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยกันละกันนะครับคลิปนี้ผมจะเอาบรรยากาศมาฝากไว้ตรงนี้นะมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้นะครับก็สามารถสอบถามมาได้เลยส่วนใครที่อยากจะเติมเงินเกมนี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับร้านเติมเกมจอนชาวไร่นะครับบอกเลยว่าเติมถูกเติมไวเติมเร็วนะครับแล้วก็แอดมินออนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเออนะครับสามารถที่จะแจ้งไปเติมได้เลยที่แฟนเพจใต้คลิปด้านล่างนะครับคลิปนี้เอาไว้ตรงนี้นะไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับ